สวัสดีครับ Le Français de Chalermkiat Mina วันนี้มารู้จักกับ verbe ouvrir ที่แปลว่าเปิด แล้วก็ verbe offrir ที่แปลว่ามอบให้หรือให้นะครับกริยา2ตัวเนี่ยเป็นกริยากลุ่มที่ 3 แต่ว่าเขาจะผันเนี่ยก็คือจะกระจายกริยานะคือเราจะต้องกระจายกริยา เหมือนกลุ่มที่1นะครับ เหมือนกริยากลุ่มที่1นะฮะ ใน temps présent นะครับในกลุ่มที่ 1 การผันกริยาในกลุ่มที่ 1 ของ temps présent เนี่ยก็มาดู verbe parler นะครับเวลาเราผันเราก็ได้ว่า je parle แล้วก็เป็น tu parles ครับแล้วก็เป็น il parle นะครับแล้วก็เป็น elle นะครับเราก็จะได้ว่า elle parle นะครับ มาถึง nous เนี่ยเราก็จะได้ว่า nous parlons แล้วก็เป็น vous แล้วก็ parlez ฮะแล้วก็เป็น il parle แล้วก็เป็น elle parle นะฮะ อันนี้คือกริยาในกลุ่มที่ 1 ของเรานะครับเราก็จะผันโดยการตัด er ออกแล้วก็เติมส่วนท้ายก็คือ e เข้าไปครับเราก็จะได้ลักษณะเหมือนนี้นะครับก็จะออกเสียงว่า je แล้วก็ parle นะครับเสร็จแล้วในกริยากลุ่มที่ 1 เวลาผันเนี่ย ประธาน 4 ตัวแรกเนี่ยเสียงก็จะเหมือนกันหมดเลยอาจจะเขียนไม่เหมือนกันแต่เสียงเหมือนกันนะครับก็ tu parles นะครับเสร็จแล้วก็เป็น il parle นะครับแล้วก็เป็น elle parle นะครับก็จะได้ว่า elle parle นะครับมาถึง nous เนี่ยเราก็จะดูว่าเสียงแตกต่างกันก็เป็น nous แล้วก็เป็น parlons นะครับ nous parlons นะครับ เสร็จแล้วก็เป็น vous เราก็จะได้ว่า vous parlez นะฮะ vous parlez แล้วก็เป็น il กลับมาเป็นเสียงแรกเหมือนเดิมก็เป็น il parle นะครับ แล้วก็เป็น elle แล้วก็ parle นะครับจะสังเกตว่าในการผัน présent เนี่ยก็จะมีการผันที่แตกต่างกันแค่ 3 เสียงเองก็เป็น parle นะครับแล้วก็เป็น parlons นะครับแล้วก็เป็น parler นะครับเป็น parler ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น parle เหมือนเดิม ทีนี้ถ้าเป็น participe présent นะฮะ เป็น participe présent นะครับ เราก็จะได้ คำว่า parler นะครับถ้าเป็น participe présent นะครับ participe นะฮะแล้วก็เป็น présent นะครับเราก็จะได้เป็น parler นะครับ อันนี้คือ ลักษณะของเรานะครับ ทีนี้เรามาดู verbe ที่เป็น ouvrir ที่แปลว่าเปิดนะครับ กริยากลุ่มที่3นะฮะแต่ว่าเวลาผันเนี่ยก็จะเป็น j'ouvre นะฮะผันเหมือนกลุ่มที่ 1 เลย ก็ตัด er ออกแล้วก็เติม e หรือ s นะครับ แล้วก็เป็น tu ouvres แล้วก็เป็น il ouvre แล้วก็เป็น elle ouvre แล้วก็เป็น nous ouvrons หรือ nous ouvrons แล้วก็เป็น vous ouvrez นะครับ แล้วก็เป็น ils ouvrent แล้วก็เป็น elles ouvrent นะฮะส่วนกริยา offrir ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เราก็สังเกตว่ากลุ่มที่3เนี่ยเราตัด er ออกนะฮะเราตัด er ออก แล้วเราก็ ตัดแล้วก็เติมส่วนที่เป็นท้ายของกริยากลุ่มที่ 1 นั่นเองนะครับ ก็มี e e s e e o n s e z e n t แล้วก็ e n t นะครับ เราก็จะได้เป็น j'ouvre นะครับ ก็จะออกเสียงว่า j'ouvre นะฮะ ดูต่อไปตัว tu นะฮะเราก็จะได้ว่า tu แล้วก็ ouvre นะครับ tu ouvres มาถึง il นะครับ เราก็จะออกเสียงว่า il ouvre เสียงเชื่อมเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เป็น elle ก็จะได้เป็น elle ouvre มาถึง nous นะครับ เราก็จะได้ว่า nous เราออกเสียงเชื่อมเป็น nous ouvrons นะครับ หรือ nous ouvrons เสร็จแล้วถ้าเป็น vous เราก็จะออกเสียงเชื่อมเป็น vous แล้วก็ ouvrez vous ouvrez นะครับ มาถึง il เราออกเสียงเชื่อมเป็น ils ouvrent แล้วก็เป็น elles ouvrent นะครับ อันนี้ก็คือ ouvrir ถ้าเป็น participe passé ของ ouvrir นะครับ participe passé อย่าลืมนะครับ ouvrir นั้นแปลว่า เปิดนะครับ ก็จะเป็น participe นะครับ participe passé นะครับ ก็เป็น ouvert นะครับ ouvert นะครับ เปิด ตัวอย่างของเราเช่นเราบอกว่า j'ouvre เราอาจจะต้องเป็น ฉันเปิดหน้าต่างนะครับ ก็จะเป็น j'ouvre la fenêtre นะก็คือฉันเปิดหน้าต่างนะครับ อันนี้คือ ouvrir ก็คือฉัน เปิดหน้าต่างนะครับ แล้วก็เป็น j'ouvre la fenêtre ซึ่งก็จะเป็น présent นะครับ ก็เป็น j'ouvre la fenêtre นะครับฉันเปิดหน้าต่าง ส่วน verb อีกตัวหนึ่งก็คือ offrir นะครับ เราที่แปลว่าเสนอให้มอบให้นะครับ เราก็จะได้ว่า j'offre แล้วก็เป็น tu offres เติม s เข้าไปนะครับ il offre แล้วก็เป็น elle offre nous offrons แล้วก็เป็น vous offrez แล้วก็เป็น ils offrent แล้วก็เป็น elles offrent นะครับ ส่วน participe passé ก็จะได้เป็น offert นะครับ offert participe passé เป็น offert มาดูวิธีการผันนะครับ offrir นะครับ verb offrir นั้นเราก็จะได้เป็นออกเสียงว่า offrir นะฮะ offrir เวลาผันกับตัวแรกนะครับ เราก็จะได้เป็น j'offre นะฮะก็จะเป็น j'offre พอมาถึง tu นะฮะก็เป็น tu แล้วก็เป็น offre tu offres il เสียงเชื่อมเป็น il offre elle ก็จะได้เป็น elle offre นะฮะมาถึง nous เราก็จะได้ว่า nous offrons nous offrons มาถึง vous นะฮะเราก็จะได้ว่า vous แล้วก็เป็น offrez นะครับ vous offrez มาถึง il เราได้เป็น ils offrent แล้วก็เป็น elle นะฮะก็จะเป็น elles offrent elles offrent participe passé ของ offrir นะครับ participe passé นะฮะก็จะคืออะไรครับ คือ offert นะครับ offert ตัวอย่างเช่น j'ai เอาเป็น j'offre j'offre ฉันให้อาหารถวายอาหารพระ j'offre de la nourriture aux moines นะครับ ก็คือฉันเนี่ยถวายอาหารพระนะครับ ก็คือฉันอาหารถวายอาหารพระนั้น เราก็จะได้ว่า j'offre de la นะครับ nourriture แล้วก็เป็น aux moines นะครับถวายอาหารแก่พระสงฆ์ท่าน